การทำงานร่วมกันกับต่างคนต่างทำอะไรที่มันจะโอเคมากกว่าสำหรับดวงสองคนนี้
ดวงสองคนอยู่ด้วยกันแล้วเกื้อกูลกันแต่คนรอบข้างมักจะอยากให้แยกมันมีเรื่องของคนที่มองอนาคตมองการไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมองแบบนั้นมากกว่า
อืม อ่า อ่าอืม อืมอืม
หรือคำทำนายจะเป็นจริง ก่อนหน้านี้ หมอปลาย หมอดูชื่อดัง ได้ออกมาทำนายดวงของคู่จิ้นขวัญใจสาววายหลิงออมว่า ดวงของทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมเกื้อกูลกันดีมาก แต่ในคำทำนายนั้นก็มีประโยคหนึ่งที่ชวนสะดุดใจ คนรอบข้างมักจะพยายามให้แยกจากกัน
จะแยกก่อนคือไม่ได้แบบว่า5 ปี 6 ปีไม่ได้หลักประมาณนั้นอาจจะแค่
อืม
2-3 ปี
อ่าอ่า
แต่ก็คือแบบว่าอยากให้ระวังคนที่อยู่ข้างหลัง
อืม
อาจจะแนะนำให้แยกออกเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเหมือนประมาณว่าเธอก็ดังแล้วฉันก็ดังแล้วเธอแยกกันเธอแยกกันเลยหรือเปล่าเอ้ยเห็น
และล่าสุด แฟนๆ ก็เริ่มใจสั่นเมื่อน้องออม ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เหมือนออมจะได้ยินข่าวแว่วๆ คุณจะได้รู้จักรีรี่ต่อไม่รู้นะ คำพูดนี้ทำเอาแฟนคลับสาววายสะดุ้งเฮือกเพราะ รีรี่ที่พูดถึงนั้นคือบทจากละคร มาตลดา ซึ่งเป็นละครชายหญิง งานนี้ทำเอาหลายคนเริ่มหวั่นๆว่า นี่จะเป็นสัญญาณว่า น้องออมอาจถูกดันกลับไปเล่นคู่ชายหญิงอีกหรือเปล่า ท่ามกลางกระแสความฮอตของ หลิงออม ที่แฟนคลับหลงรักจนยกให้เป็นคู่จิ้นแห่งยุค เรื่องนี้จึงกลายเป็นประเด็นร้อนทันทีว่า หรือเขากำลังจะโดนจับแยกกันจริงๆ งานนี้ต้องจับตาตอนต่อไปให้ดี ว่าคำทำนายจะเป็นจริง หรือหัวใจของแฟนคลับจะยังได้ฟิน กับโมเมนต์ของหลิงออมต่อไป เพราะรักครั้งนี้ใช่แค่แฟนคลับที่หวั่นไหว แต่ดูเหมือนดวงดาว ก็เริ่มส่งสัญญาณบางอย่างแล้วเหมือนกัน
คือสองคนเข้ากันได้ดีแต่โดยเฉพาะคนรอบข้าง
ใช่
ดังนั้นคุยกับคนรอบข้างให้รู้เรื่องว่าเราจะเติบโตกันไปในทางไหนอาจจะแบบว่าพากันไปลุ่งหรือว่าต่างคนต่างแยกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองไปคุยกันให้ดีๆอืม
อืม อ๋อ
<laughs> ทำไมอะ
คำตอบมันออกมามันมีเสียง <laughs> พี่เปียพูดเสียงมันตอบมาพอดีเลยท่านตอบมาพอดีเลยว่าแบบอย่าเลยเราก็อยากเห็นน้องอยู่ด้วยกันไปนานๆเนาะ
จริงเหรอ เสียงว่าอะไร ว่า อ๋อโอเค
จ้ะ
อย่างที่บอกไปพูดขนาดนี้แล้วแปลว่าถ้าแยกไปเดี่ยวอ่ะอาจจะไม่ดังเท่ากันอยู่
ก็ขยี้
เลิกไม่
กระแสในโลกโซเชียลแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งยังคงสนับสนุน ไม่ว่าหลิงออมจะอยู่ในบทบาทไหน ขอแค่ได้เห็นรอยยิ้มของทั้งคู่ก็เพียงพอ แต่ในขณะเดียวกัน แฟนคลับอีกกลุ่มก็พูดตรงๆว่า ถ้าไม่ได้เล่นกับพี่หลิงอาจจะไม่อยากดูเลย งานนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของบทบาทในละคร แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกความผูกพัน และเคมีเฉพาะตัวของหลิงออม ที่แฟนๆรักและห่วงมากเป็นพิเศษ สุดท้ายคำทำนายจะกลายเป็นจริงไหม หรือความรักของแฟนคลับ จะพาให้ทั้งสองคนเดินร่วมทางการต่อบนเส้นทางสายบันเทิง ต้องรอดูตอนต่อไป เพราะหลิงออม ไม่ใช่แค่คู่จิ้นธรรมดา แต่คือปรากฏการณ์ที่อยู่ในใจใครหลายคน